เข้าไปดูแล้วจะรู้ว่าคันนี้ใช่
เราคัดสรรรถที่ประกาศขายที่มีราคาเหมาะสม และวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของผู้ขายในเบื้องต้นให้คุณแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
นิสสัน Sunny นีโอครับ รถปี 2003 เป็นเกียร์อัตโนมัติ เครื่องเกียร์ดี เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป แอร์หนาวมากๆ ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมด กระจกขึ้นลงครบทุกบาน ช่วงล่างเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง เลขไมล์ 140,000 แท้ครับ ก็ลองไปพิสูจน์กันดูนะครับ รถสองมือ เล่มเดิมไม่เคยเปลี่ยนเล่ม เอกสารพร้อมโอน ปีภาษีไม่ได้บอกก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งครับสำหรับราคาเจ้าของก็เปิดไว้ 49,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีสภาพเป็นยังไง มีงานเก็บอะไรบ้าง อะไรที่จะเอาไปต่อรองกับเจ้าของได้บ้างนะครับ คันนี้อยู่คลองหลวงคลอง 4 ปทุมธานีครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อยก่อนเท่านั้นนะครับ ค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Mazda 3 ครับ รถปี 2006 เป็นเครื่อง 1.6 นะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ภายในเบาะผ้าสวยสะอาด สีสันภายนอกสวย แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างแน่น รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ยางดี 4 เส้น ยางนี่ต้องไปตรวจสอบปีและสภาพยางกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ภาษีปี 68 เล่มเอกสารครบ รถหลักหมื่นขายตามสภาพ วิดีโอคอลทางไลน์ดูรถได้ครับ เจ้าของระบุไว้ ขอวิดีโอคอลเลยครับ จะได้รู้ว่ามีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้า แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริง ราคาเจ้าของเปิดไว้ 79,000 บาท ขายเงินสดพร้อมโอน รถคันนี้อยู่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ ไปดูรถตรวจสอบรถกันให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ Honda Accord G7 โฉมปลาวาฬครับ รถปี 2006 เป็นเครื่อง K24 ก็ 2,400 ซีซีนะครับ เกียร์ออโต้ เครื่องดี เกียร์ดี ไม่มีกระตุก ความร้อนปกติ ภายในสวย เบาะหนังปรับไฟฟ้า แอร์เย็นดูหนังฟังเพลงสบาย ช่วงล่างเก็บมาใหม่ โช้คใหม่ 4 ต้น ของเหลวเพิ่งเปลี่ยน ภาษีปี 69 เอกสารพร้อมโอน นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ครับ ราคาเจ้าของก็เปิดไว้ 59,000 บาทครับ ค่อนข้างต่ำนิดนึงก็ตรวจสอบกันให้ดีนะครับ อันดับแรกคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่ามีรถจริงหรือไม่ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนครับ ไว้รอดูคันใหม่ ขอได้ก็ตรวจสอบรถและเล่มผ่านวิดีโอคอลติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่อะไรยังไงก็ดูให้ครบทุกหน้านะครับ จากนั้นค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ รถคันนี้อยู่แถวหน้าโรงพยาบาลปทุมธานีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนกันเสียก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถ ดูจากรูปแล้วภายในเขาก็เหมือนจะทำมาใหม่นะครับ ก็ไปตรวจสอบกันให้ดีนะครับ อย่าลืมครับ ไม่โอนเงินก่อนที่จะได้เห็นรถตัวจริงเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ Toyota Camry 2.0G Extremo รถปี 2008 ครับ เป็นเกียร์ออโต้ สีขาวมุก เชื้อเพลิง 2 ระบบครับ เบนซินและแก๊ส LPG ลองเช็คดูนะครับว่าแก๊สติดตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ถังเหลืออายุเท่าไหร่ ที่สำคัญก็คือลงเล่มหรือยังนะครับ บอดี้สวยเดิมไม่มีชนหนักคว่ำจมน้ำ ภายในเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ากระจกไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อม cruise control ขายตามสภาพทั้งภายในภายนอก ก็คือท่านไปดูให้เรียบร้อยต่อรองกันให้เรียบร้อย มีงานเก็บอะไรต้องไปทำเองนะครับ เครื่องยนต์และเกียร์สมบูรณ์ใช้งานได้ดี นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ครับ ปีภาษีไม่ได้บอกก็ลองสอบถามหรือดูในเล่มดูนะครับ ขายเงินสดเท่านั้นครับ เจ้าของระบุไว้ ราคาที่เปิดไว้คือ 139,000 บาทครับ รถอยู่แถวสะพานพระนั่งเกล้านนทบุรีครับคันนี้ ไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันซะก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูคันสุดท้ายกันครับ Toyota Camry ACV 30 ครับ รถปี 2004 ตัวท็อปเกียร์ออโต้ เครื่องดี สีสวย ขับทางไกลได้ เบาะหนังปรับไฟฟ้า ไมล์3สี ภาษีปี 68 ครับ เอกสารครบพร้อมโอน นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ รูปภาพก็ลงไว้ไม่เยอะครับ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นให้ได้นะครับ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนไว้รอดูคันใหม่ครับ ขอได้ก็ตรวจสอบรถและเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่ปีภาษี ยังไงก็ตรวจสอบในเล่มทุกหน้าให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ รถอยู่จังหวัดอยุธยาครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถนะครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ ในคลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Mazda 3 1.6 ที่เป็นเกียร์ออโต้กันนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะ 10-12 กิโลลิตร นอกเมือง 13-15 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ 11.5 ถึง 13.5 กิโลลิตร อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองตามมาตรฐานของโรงงานเอามาใช้งานจริงอาจจะต้องลดลงไปประมาณ 1 กิโลลิตรนะครับท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ประกอบการพิจารณาเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ พร้อมกับเทคนิคดีๆ อัตราสิ้นเปลืองและเรื่องอื่นๆที่จะนำเสนอให้ฟังกันครับ ถ้าชอบ ฝากแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรู้จักท่านรักท่านชอบพอกันด้วยนะครับ